Em lệch mẹ rồi.
ถ้าลง
ขอขอสเกลข้างนอกหน่อย
หนึ่งลง
ดันแค่
ลง
เอ้ยผมอยู่ไกล
อยู่ไกลแล้ววะ
แล้วบอกก็นะว่าเลยกี่วิ
Yo come back come back
เดินไม่มาเลยพี่
Come back come back come back come back
มีซิกโบ เอ้ยไม่ใช่นี่อาใครเป็น
เคลียร์เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด Yo careful over the wall โอเค careful over the wall เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดไอ้ดันแค่อยู่ไหนเนี่ย
เอสบอลยี่สิบสาม
อย่า
ได้หมดอ่ะ
คือแปลให้กูที
ไม่ไม่ไม่เดมอนน้อย
ยังไม่ได้เช็คแหละ
เออแพ็ก
ระวังโดนนะ ระวังโดนนะ ระวังโอเวอร์บอลนะ
แพ็กแพ็กแพ็กสามสิบอยู่ข้างในนะ
Yo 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 over the wall north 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 นะ north มาขึ้นมา yo step up north north นี่ get north deep ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north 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 come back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  ไม่ตายไม่ลงซ้อมมา come south ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่มันไม่ ทู วี วัน ว่ะ
ไอ้ตรงเวสไอ้ตรงเวสคือคือแอดบอลที่ที่รีบออกไปนะครับ
รีบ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 ซาเวเฮ้ยเคลียร์ที่นี่
มันยึดมันยึดปราสาทเสร็จแล้วนะแพ็กอะ
พี่แพ็กเดินเดินออกมาหาเรา เดินออกมาหาเรา
ฟูเชตีฟูเชตีเดฟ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 อีทเดฟอีทเดฟอีทโยคำซาวคำซาวอีคำซาวอีคำซาวอีโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟโยโยลุกลุกอีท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 ออนเดอะดอร์โยโยลุกอีทลุกอีทออนเดอะดอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูลเกตฟูลเกตฟูลเกตโยคำซาวเวคำซาวเวคำซาวเวสเปซสเปซสเปซโฟกัสเดฟคำซาวเวคำซาวเวคำซาวเวโพชั่นโพชั่นดิโพชั่นดิโพชั่นมึงไม่กดโพชั่นกันละคำอีทมาดิออกอีทมาออกอีทมาโยคำอีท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  Come inside, come eat, come eat, come inside enemy, come inside enemy. Yo, turn west, turn west, turn west. Look west, look west, get west, west, west ในห้าสี่สามสอง west, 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 west ไปดิเก็บมาเก็บมา